สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ABAC Hot Deal Live ตลาด Live สดที่แรกที่เดียวของชาว ABAC พบกับสินค้าและบริการที่ Live สดเติบโตสุดฮอตดีลสุดปังกันสดจากที่นี่เลยนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจมาร่วมไลฟ์กับเรา สามารถลงทะเบียนได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในด้านนี้เลยนะคะ แล้วพบกันที่ ABAC Hot Deal Live ค่ะ บ๊ายบาย
ต่อไป
จะขายอะไร
ห้ามพลาดนะครับ
พร้อม อันต่อไปเป็นโรงแรมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนำไปเลยครับมาครับ
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อแพรนะคะ รหัส สี่เก้าหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
บี บี เอ ค่ะ คณะ บี บี เอ ค่ะ โรงแรม The Haven เขาหลัก
ค่ะเออรบกวน
น้องน้องแพรครับน้องแพรปิดเสียงในไลฟ์ก่อน
ปิดเสียงในไลฟ์
ในโทรศัพท์อะค่ะ
ปิดเสียงที่โทรศัพท์อะครับเปิดอยู่ใช่ไหมดูไลฟ์อยู่ใช่ไหมครับ
หรือว่าในในคอม
ไม่ไม่ได้ดูอ๋อแป๊บนึงนะคะ
ปิดเสียง
เดี๋ยวลองปิดจอ
ปิดเสียง
ได้ไหมคะ
โอเค
โอเคครับ
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ
แนะ
เยี่ยม
ชื่อ
นำอีกรอบครับแนะนำอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ชื่อแพรนะคะ รหัส สี่เก้าหนึ่ง ค่ะ บี บี เอ ค่ะ เป็นเอ่อโรงแรม
ค่ะวันนี้
The Haven เขาหลักค่ะ
นี
นี่
่เดอะเฮเว่นเขาหลักใช่
โรงแรมเขาสวยมากโรงแรมเขาสวยมากเอาขึ้นมาให้ดูหน่อยครับ
ตื่นเต้นอ่ะ
The Haven เขาหลักอ่า
อืม
เป็นเป็น
นี่นี่โลโก้
เออ
ธุรกิจของที่บ้านค่ะพี่
ค่ะแล้วเขาหลักนี่
นี่ดูรูปก่อนครับ นี่
สวยมาก
อลังอ่ะ
อลังการมาก
อลังมากจริงๆ
อืม ตอนนี้ก็เปิดให้บริการตามปกติหรือยังคะ
ค่ะ ตอนนี้จะเปิดวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ ก็คือตอนนี้เราจะมีโปรโมชั่นที่เพิ่งออกจากโรง เอ่อ โรงแรมเพิ่งออกสำหรับคนไทยอะค่ะ เนื่องจากว่าเราปิดโรงแรมมาประมาณ
ค่ะ
สาม เดือนในสถานการณ์โควิดประมาณนี้ค่ะพี่ แต่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเปิด เพราะว่าตลาดหลักของเขาหลักก็คือจะเป็นตลาดยุโรปอะค่ะ แต่ตอนนี้เราก็ตัดสินใจแล้วว่าโอเค เราก็จะเริ่มเปิดสำหรับคนไทยนะคะ
อื
ซึ่ง
ม
อืมก็จะมาโฟกัสที่ที่เอ่อเป็นลูกค้าคนไทยมากขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ปกติก็จะมีอยู่แล้วนิดหน่อยค่ะ แต่ตอนนี้ก็จะโฟกัสลูกค้าคนไทยมากขึ้น เนื่องจากว่าต่างชาติอาจจะเดินทางมาในปีนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยออกโปรโมชั่นราคาพิเศษมาให้ในไลฟ์นี้ด้วยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นที่ออกมาแล้วก็จะมีการ on top ไปอีกอะค่ะ เป็นส่วนลดค่ะ
ลดแล้วลดอีก
เดี๋ยวนะนะเราเราค่อยๆปล่อยค่อยๆดูบรรยากาศแล้วเราก็มา
<laughs> เดี๋ยวค่อยๆเออ
ใช่ใช่
บอกราคาเนาะโอเคเดี๋ยวนี้โรงแรมเราเปิดมากี่ปีแล้วครับน้องแพร
ค่ะ ตอนนี้เปิดมาแล้ว ห้า ปีค่ะ
อ๋อเหรอยังดูสวยแบบสวยอยู่เลยนะ
ใช่
เออ
ใช่
เขาก็
ค่ะ
เวลาเราเดินทางไปพักที่นี่เราต้องบินลงได้สองสองสนามบินใช่ไหมฮะเวลาไป
ใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะจะเป็น
ถ้าบินไป
เขาหลักนี่จริงๆแล้วอยู่จังหวัดจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดพังงาค่ะ <laughs>
นี่เรานี่เรากำลัง
จังหวัดพังงาค่ะ
คนที่ถามคุณนี่คือแอร์นะ
ไม่ใช่
ค่ะ
คือคือแบบพยายามจะเล่นมุกไง
อ๋อเล่นมุกเล่นมุก
แต่ว่าหาจังหวะไม่
ค่ะ
คุณคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
ได้ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
<laughs>
พังงา
มาอ่าโอเคโอเคผ่านไปผ่านไปนะคะ
ค่ะ
ก็คืออยู่พังงาการเดินทางต้องต้องไปยังไงคะ
ใช่ค่ะ ไปลงที่สนามบินภูเก็ตใกล้ที่สุดค่ะ แล้วก็นั่งแท็กซี่มาอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ จะถึงโรงแรม
อืม
อ๋อแท็กซี่เหรอฮะแพงไหมอ่ะถ้า
ค่ะ
ค่ะ
แท็กซี่ไป
ค่ะ อะไรนะคะ
ปกตินั่งแท็กซี่ไปแพงไหมครับจากสนามบินไปที่รีสอร์ท
เอ่อตอน ราคาเที่ยวละประมาณ พันห้าร้อย บาทค่ะ
อ๋อประมาณพันห้าแต่โรงแรมมีโรงแรมมี
อืมก็โอเคนะสำหรับการไป
shuttle service ไหมครับ shuttle service มีไหม
เอ่อ จากโรงแรมจะมีบริการรถรับส่งเหมือนกัน ตอนนี้โปรโมชั่นก็จะมีราคาแบบ พันสองร้อย บาทต่อเที่ยว แต่ถ้าเกิดไปกลับก็อยู่ที่ สองพัน บาทประมาณนี้ค่ะพี่ เพราะว่า
เอ
รถประจำทางค่อนข้างลำบากค่ะ
ก็ถูกนะ เออถูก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 อันนี้จริงๆก็ไปแล้วติดต่อโรงแรมก็ง่ายกว่าเนาะเออ
ใช่ใช่ค่ะโรงแรมน่าจะ
ใช่
รับ
ใกล้กว่า
รับจากสนามบินได้เลยอ่ะ
อ่าโอเค
เราไปดูส่วนต่างๆบ้างอ่ะขอดูภาพวิวส่วนต่างๆหน่อยครับ
เรามาที่ใช่
โรงแรมของเราก็จะมี
อ่า
เอ่อ จุดเด่นก็คือเป็นสระน้ำเกลือนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ แล้วก็เราตั้งอยู่บนชายหาดคึกคักนะคะ ซึ่งมีความเป็นส่วนตัวสูงเลยค่ะ
ค่ะ
สระน้ำเกลือของเราจะมีประมาณ ห้าพัน ตารางเมตรนะคะ ซึ่งเรามีห้องพักแค่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ห้องค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่
อืม
แล้วก็การออกแบบก็จะเป็นการออกแบบโดยรูปแบบทรงโค้งเว้าเพื่อให้ connect กับธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้จะเป็นโซนร้านอาหารของโรงแรมนะคะ ก็จะเป็นวิวที่สามารถเห็นวิวทะเลได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ ก็จะเป็นร้านอาหารเที่ยงแล้วก็ดินเนอร์นะคะ
ค่ะ
ในตรงนี้ ในส่วนถัดไปนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ
สปา
สปาของเราค่ะ ซึ่งโรงแรมของเรา เอ่อ facility ต่างๆนะคะ จะอยู่ในจุดศูนย์กลางของโรงแรม แล้วก็ ทุกทุก facility อะค่ะ ก็จะเป็น sea view หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสปา ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น fitness center ค่ะ
อืม
fitness center ก็เป็น sea view เหมือนกัน ใครที่ชอบออกกำลังกายนะคะ เมื่อกี้เราก็ดูของกินมาเยอะแล้วใช่ไหมคะ ทั้ง อาหารเช้าอาหารหวานหนูก็หิวมาก
ทั้งของคาวของหวานรอบนี้มาออกกำลังกายกันต่อ
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ แล้วก็เป็นการออกกำลังกายที่เราได้เห็นวิวสวยๆนะคะ แล้วก็เห็นธรรมชาติสวยๆ เหมาะกับการมาท่องเที่ยวหลังจากการกักตัวอยู่ที่กรุงเทพเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หวังว่าเขาหลักจะเป็น option สำหรับคนเมืองค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะต่อไป
สวย
ขอไปดูรูป
ค่ะ
รูปโรงแรมอีกทีรูป top view ที top view นี่นะฮะ จริงๆห้องของน้องเนี่ยเราจะไปถึงหน้าห้องพักเนาะห้องห้องพักของเราจริงๆมีประมาณกี่
อืม
category ครับ ดูจาก top view ก่อน
มีสามแบบค่ะ
เออ
อ่าถ้าอยู่ติดริมทะเลนี่จะเป็น
ค่ะ
เรียกว่าอะไรครับ
เป็น Ocean Front Jacuzzi Villa ค่ะ
อ๋อก็คือจะอยู่ที่เป็นแบบที่เป็นแบบติดติดสระว่ายน้ำนะแล้วก็ติดชายหาดใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นวิวทะเล
อ๋อแล้วขยับ ขยับเข้ามาจะเป็น deluxe pool ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
deluxe pool อยู่ตรงกลาง
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ type type แรกก็คือเป็น Deluxe Room
ใช่ค่ะ Deluxe Room อยู่ชั้นบน
อ๋อก็คือจะมี
ซึ่งจะมีเป็น วิวทะเลนิดๆแล้วก็เป็นวิวสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
type อื
ค่ะ อืม
มโอเคงั้นถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วเห็นแต่ละรู้เห็นแต่แบบแต่ละ
แล้ว
type room แล้วเนาะภาพรวมแล้วเนาะเราไปเจาะโปรตามห้องเลยดีกว่าครับไปครับห้องแรกครับ Deluxe Room ค่รับน้องแพรเชิญครับ
เห็นภาพรวมอืมค่ะ เออ ไปดีกว่าไปเลยคะ
จะเป็นห้อง Deluxe Room ของเรานะคะ ก็จะอยู่บนชั้นสองของตัวตึกนะคะ ซึ่งแต่ละห้องนะคะก็จะมีความกว้างประมาณ ห้าสิบ ตารางเมตร ในการตกแต่งของเราก็จะเน้นความเป็นธรรมชาติก็คือใช้ความเป็นไม้ผสมผสานกับ โมเดิร์นนิดๆ แต่ว่าก็ยังให้ความรู้สึกอบอุ่นเวลาเข้าพักอะค่ะ เวลาเราอยู่ที่โรงแรมแล้วก็ออกไปหน้าระเบียงก็จะเห็นมีวิวทะเลเล็กๆ
ค่ะ
แล้วก็เป็นวิวสวนหรือว่าวิวสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับสองท่านรวมอาหารเช้าค่ะ ในห้องพักนี้
อุ้ยรวม เดี๋ยวอันนี้ราคาเน็ตไหมครับ
อันนี้ราคา
อันนี้ราคาเน็ตเลยค่ะ
โอ้ราคาเน็ตด้วยนะ
อือหือ
ใช่
เอาจริงนะเราไปพักโรงแรมที่ภาคใต้
ค่ะ
ภาคใต้นะทะเลภาคใต้เคยเจอราคาเน็ตสองพันหนึ่งไหม
เออ ไม่มีทาง
ไม่มีครับ
หาไม่ได้จริงนะอันนี้ปกติเราขายเท่าไหร่ครับห้องนี้ครับ
ปกติเราจะขายประมาณ สี่พันห้าร้อย ค่ะพี่ แต่ว่าในในปี
โอ้โห
ในปีนี้เราก็
ลด
จากว่าคนไทย
เปอร์เซ็นต์
จะเน้นตลาดคนไทยแล้วก็ในราคาดีนี้นะคะ ถ้าเกิดพักสองคืนก็ได้มีของแถมอีกค่ะ ก็จะมีอีกเรื่อยๆ
จริงเหรอพักสองคืนไปพักสองคืนเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะ
เออ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนอ่ะค่ะเดี๋ยวดู
อันนี้นะครับห้องนี้ราคาปกติ
ค่ะ
สี่พันห้าร้อยบาท
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ราคาในฮอตดีล สองพัน
สองพัน
พัน
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งร้อย
ร้อยเก้า
ร้อย
เก้าสิบเก้าบาท
สิบเก้าบาทเน็ตย้ำอีกที
ค่ะ
เน็ต
นึงว่าเน็ตแล้วก็แถมฟรี breakfast สำหรับสองท่านด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมเออคุ้มมากอ่ะ
ถูกมาก ถูกมากถูกมากไปดูห้องอื่นครับน้องเขามีห้องต่อไปด้วย
อ่ะดูขยับต่อไปค่ะไปที่ดีลัก
ค่ะ Deluxe Pool Access Room ค่ะ
พูใช่ไหม
ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่อยู่ชั้นล่างนะคะ การตกแต่งภายในก็จะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าห้องนี้สามารถที่จะลงไปที่สระว่ายน้ำหน้าห้องได้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าในสระว่ายน้ำหน้าห้องก็จะมีจากุชี่เล็กๆ ให้ลูกค้าสามารถได้รีแลกซ์หรือว่า ดื่มชิลกับบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งราคาห้องพักจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับสองท่านรวมอาหารเช้าเช่นกันค่ะ
เป็นราคาเน็ตด้วย
ใช่ครับ
คือจ่ายเพิ่มอีกพันเดียวอ่ะ
ราคาเน็ตด้วยค่ะ
ใช่
ใช่ครับ ได้ Full Access จากราคาปกติเท่าไหร่ครับ
ห้องนี้ ห้าพันห้าร้อย ค่ะ จากราคา ห้า
โอ
โห
พันห้าร้อย บาท
้
ค่ะ
คุ้มมากอ่ะเอาจริงสอง
โปรโหดจริงๆ
สองคนมีอาหารเช้าด้วย
ค่ะ
มือสั่นปะเนี่ยมือสั่นปะเนี่ย
ใช่
เอาอีกแล้วเหรอ
มือสั่นมือสั่นแล้วมือสั่นมือสั่น
สั่นแล้วครับ
กระเป๋าตังค์ก็สั่นเหมือนกัน
เออ
<laughs>
ไลน์ก็ไลน์ไปบอกคนสนิทของเราอ่ะคนสนิทเราอ่ะให้แคป
บาย
อืม
หน่อย
เนี่ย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  อ่ะไปต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
ค่ะ
อีกห้องนึงครับไปต่ออีกห้องนึงครับ
ค่ะ
ค่ะ อีกห้องนึงก็จะเป็นห้องสำหรับคนไทยห้องขายดีจะเป็นห้อง Pool Access กับห้อง Ocean Front Villa นะคะ ห้องนี้ก็จะราคาอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับสองท่านรวมอาหารเช้านะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะก็จะเป็น
สวยมาก
จะเป็นวิวแบบว่า เวลาเห็นทะเลก็คือจะเห็นได้สามร้อยหกสิบองศาเลยเพราะว่าเราเป็นกระจกโค้งนะคะมันก็คือเป็นการสะท้อนทำให้วิวสวยขึ้นแล้วก็มีจากุชชี่ส่วนตัวหน้าห้องนะคะแล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะลงไปที่สระว่ายน้ำใหญ่ได้เลยที่จะว่ายน้ำไปที่บาร์น้ำหรือว่าใช้ facility อื่นๆในโรงแรมอะค่ะ
ค่ะ เออ อ่า
ก็จะเป็นห้องนี้เลย
ค่ะ สวย
ก็เราจะใช้วัสดุธรรมชาติอย่างเช่นเป็นจากเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้รู้สึกเหมือนแบบอยู่ในแบบ
อืม
เอ่อคล้ายๆบาหลีเหมือนกันนะคะ
กลืน
ตัวห้องนี้ค่ะ
กลืนกลมไปกับธรรมชาติใช่ไหมเออ
กลมกลืน
ผมคือ
กลมกลืน
ใจเย็น
คือใช่ค่ะ
ด้วยด้วยเขา
มือสั่นแล้วครับ
คุณพี่จังหวัดอะไรคะ
<laughs>
ยังอีก
<laughs> จังหวัดภาคใต้ค่ะ
ยัง
ค่ะ
นะค่ะ
ได้ค่ะ
ห้องนี้ห้องนี้จริงๆปกติราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทค่ะราคาปกติ
โอ้
โอ้
โอ้โห ลดเหลือ
หมื่นแปด
ลดมาแบบ ใช่ค่ะลดอันนี้จะลดมาเยอะมาก
หกพัน
ค่ะ
สามเท่าอ่ะ
อืม แล้วแล้วแบบเออไทป์ห้องเนี้ยค่ะมีมีกี่ห้องอะค่ะมีเยอะไหมคะ
สิบหกห้องค่ะมีแค่สิบหกห้องที่โรงแรม
หกห้องเท่านั้นนะอืม
ค่ะ
น่าสนใจ
ใช่ค่ะแต่โรงแรมของ
เฮ้ยราคา
แต่โรงแรมของเราจะเป็นโรงแรมสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นนะคะก็คือคนที่เข้าพักจะเป็นอายุสิบสองปีขึ้นไปอะค่ะ
ต้อง
เนื่องจากว่าสระว่ายน้ำเรา
อ๋อไม่รับเด็ก
ใช่สระว่ายน้ำเราใหญ่แล้วก็แบบมีความลึกมากก็คือลึกจากเมตรห้าเป็นต้นไปอะค่ะ
ค่ะ
เลยเน้นกลุ่มเป็นกลุ่มคู่รักเป็นกลุ่มแก๊งเพื่อนหรือว่าเป็นฮันนีมูนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ เออ ก็สำหรับคนที่ชอบความเงียบ
กลุ่ม กลุ่มกลุ่มแมมแล้วเนี่ยกลุ่มคู่รักกลุ่มจะอะไรอย่างเงี้ยแมมเออก็ลองดูเ
<laughs> อ๋อ
ค่ะ
ฮ้ยจากหมื่นแปดเหลือหกพันหนึ่ง
หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
สองท่านรวมอาหาร
ใช่
ถูกมาก
เช้า
ใช่
นี่คือคุณ
ใช่ค่ะ
คุณไม่ได้ราคานี้นะถ้าแบบหมดโควิดไปหรือหมดไลฟ์ไปนี่คุณไม่ได้ราคานี้ที่แบบว่า
ใช่ นี่โปรโมชั่นนี้เฉพาะสำหรับรายการนี้เท่านั้นใช่ไหมคะ
โปรโปรโมชั่นนี้ค่ะก็คือถ้าในไลฟ์นี้แพร
ครับ
on top ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับราคาต่อคืน
จริงเห
อือหื
อื้อ
รอ
อ
หือ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นราคาโปรที่เพิ่งปล่อยมาที่โรงแรมแล้วก็ถ้าเกิดไลฟ์นี้ก็คือ on top อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พักสองคืนก็ได้แถมสามคืนก็ได้แถมอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
อ่ะเรามาเรามาเรามาดูเลยดีกว่าอยากรู้ละ
อ่ะเราไปดูดู ยังไงนะฮะ
ค่ะ
ยังไงนะฮะ
ก็ก็คือถ้าเกิดจองจองโปรนี้ใช่ไหมคะได้รับส่วนลดอาหารเครื่องดื่ม
On top ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ได้รับบริการสปา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนลดแล้วก็ถ้าเกิดเข้าพักในโรงแรมสองคืนนะคะรับฟรีนวดไทยหกสิบนาทีสำหรับสองท่านเข้าพักฟรีเอ่อเข้าพักสามคืนรับฟรีเซตดินเนอร์อาหารภาคใต้สำหรับสองท่านแล้วก็ถ้าเกิดพักห้าคืนจะรวมรถรับส่งไปกลับจากสนามบินภูเก็ตค่ะ
โอ้
โอ้โ
โห
อันนี้คือแถม
โหดมาก
ห
โหดจริงๆครับ
โหโหดมากเอาจริง
ค่ะ
จริงๆพักสามคืนเนี่ยหรือพักสองคืนที่เท่ากับถ้าคุณพัก Ocean Pool ใช่ป่ะ
ค่ะ
โอ Ocean Front Jacuzzi Villa เนี่ย
ใช่ อืม
สามคืนเนี่ยเท่ากับราคาปกติเลยนะ
ใช่
แล้วก็แบบได้ได้อาหาร
ใช่ ได้ดินเนอร์ใช่
ได้อาหาร ได้ดินเนอร์เลยนะคะอืม
เอาสิ
ก็
แอบแอบเนี่ยเฮ้ยผมบอกเลยราคาราคาน้องแพรดีมากครับเพราะว่าด้วย
ใช่
มาเที่ยวกันได้นะคะพี่อย่าให้หนูเหงา
รีสอร์ท
<chuckles>
เหงา
แล้วแล้วถ้าไปเราจะได้เจอกันไหมคะจะได้เจอพี่แพรไหมคะ
ได้เจอกันค่ะ อยู่ที่โรงแรมตลอดเลยค่ะ
พี่แพรเป็น
ตอนนี้ไม่ได้ไปไหน
อ่า
คนดูแล
เลยค่ะ
จริงๆนี่
เออ
ใช่ค่ะ
คือธุรกิจหลักของเราเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ค่ะ หนูจะมีทั้งหมดเอ่อ
ที่ยอด
สอง โรงแรม เดี๋ยวอีกโรงแรมหนึ่งจะมาอีกไลฟ์หนึ่งสำหรับ Family นะคะ เป็นโรงแรมสไตล์ไทยอะค่ะ เพิ่งออกโปรเหมือนกัน <chuckles> เดี๋ยวจะขอเข้ามาไลฟ์ขายใหม่
ดี
ได้ครับได้ได้เลยได้เลยโอ้โห
อันนี้มาสำหรับคู่รักก่อนหรือว่าแบบผู้ใหญ่
เดี๋ยวพี่ พี่ว่าจะทำไลฟ์เป็นเฉพาะโรงแรมนะเพราะตอนนี้เจ้าของโรงแรมใน เอ แบค เยอะมาก
เยอะมากใช่
เยอะมาก
ได้ ได้ค่ะ
ครั้งที่แล้วก็ครั้งนี้แล้วก็โอ้โหโหดพอสมควร
อืม
ราคาโหดมากอันนี้ก็
ใช่ครับ
วันนี้ก็โหด
โหดโหด
ราคาที่
โหดทุกอาทิตย์
พอโหด
ให้นี่คือแบบโหดมากนะคะเพราะว่า
เลยครับ
on top ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนอกจากนั้นนะคะสองคืนสามคืนห้าคืนก็จะมีโปรในแต่ละอันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วโปรที่ให้นี่คือแบบดุมากพูดเลย
ใช่
ให้ดูภาพรวมให้ดูภาพรวมๆอีกทีหนึ่งนะครับภาพ
ค่ะ
นะคะ
รวมๆของโรงแรมนะครับ
เป็น วิวนะคะ
คือ พี่บอกเลยตั้งแต่พี่เห็นโพสต์แรกที่ลงมาโพสต์ในกลุ่ม
อืม
Market Official อ่ะพี่ก็ตะลึงแล้วแบบเฮ้ยมันมีเจ้าของโรงแรม
ค่ะ
โรงแรมสวยๆขนาดนี้มาโพสต์ในกลุ่มเราเลยวะต๊อก พี่ถามต๊อกอ่ะ
เออ
คือ
คือมันโหดจริงอ่ะ
คือตอนเรียนนะครับไม่คิดว่าคนข้างๆเราอ่ะก็จะมีธุรกิจอะไร
เออเออ
ประมาณนี้
อันนี้คือเพื่อนเราคนเดียวเนี่ย
สี่เก้าเหมือนกัน
คือสี่เก้า
สี่เก้า
ใช่ไหมสี่เก้า
สี่เก้ารุ่นเดียวกัน
สี่เก้าเหมือนกัน
อ๋อรุ่นเดียวกันเห
ครับ
รุ่นเดียวกัน
รอคะ
รุ่นเดียวกันครับนะครับ
อ๋อ เพราะปกติแพรเปิดโรงแรมตั้งแต่ตอนตอนเรียนก็มีโรงแรมธุรกิจที่บ้านนะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนก็คือสร้างโรงแรมหนึ่งแต่ว่าเกิดสึนามิ ก็คือในสองปีนั้นก็คือพังหมดเลยอะค่ะ ก็เลยก็เลยมาเริ่มใหม่ในการที่จะสร้างโรงแรมแรกอีกโรงแรมหนึ่งก็คือเป็น Family ที่ยังไม่ได้ขายเนาะ แล้วนี่เป็นโรงแรมที่เพิ่งมาสร้างหลังสึนามิเมื่อห้าปีเมื่อที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ ก็คือพ่อก็อยากทำโรงแรมที่อยู่ติดทะเล
อืม
แล้วก็คือเวลาลูกค้ามาส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบว่ายน้ำในทะเลใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลา
ค่ะ
แต่ว่าคือน้ำในสระที่เป็นสระน้ำเกลือเนี่ยค่ะจะดีกว่าในกว่าทะเล เพราะว่าความเข้มข้นของเกลือมันก็จะน้อยกว่าทำให้เวลาลูกค้าอยู่ในสระว่ายน้ำอะค่ะไม่ทำให้ผมเราแบบเป็นตังหรือว่าแบบติดกันอ่าใช่แล้วก็เอ่อเวลาน้ำเข้าตาก็จะไม่รู้สึกแสบตา แล้วก็ลูกค้าสามารถที่อยู่ในน้ำได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับการที่เราว่ายน้ำในสระก็เหมือนว่ายน้ำในทะเลประมาณเนี้ยค่ะพี่
เออใช้น้ำ
จริงๆที่
จ้ะ
เกลือ
พังงามีแข่งไอรอนแมนนะครับ
จริงๆของหนูนี่แข่งได้เลยนะ
รู้จักอะไรกัน
เพราะว่าเหมือนกับคือหน้าหน้าสระยาวสามร้อยเมตรนะคะเหมือนกับสระโอลิมปิกหกสระมาต่อต่อต่อกันที่ที่หน้าหาดอะค่ะ
คือ คนเล่นไตรกีฬานี่คือไปซ้อมได้อ่ะพี่พูดเลย
ค่ะ เออ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เหมาะมาก
ไม่เดี๋ยวเพื่อนพี่เพื่อนพี่
ใครสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ
มีมีทีมมี
เพื่อนพี่ดูถ้าดูไลฟ์อยู่นะฮะเพื่อนพี่มีไอรอนแมนหลายคนนะฮะก็
อ๋อได้ค่ะ มาซ้อมได้เลยค่ะ
ดู
ไปเลย
มา
ไปซ้อม
เนี่ย
ติดตัวได้
ได้เลยนะราคานี้พิเศษจริงๆ
กดไลค์กดแชร์แคปแล้วก็ส่งไปที่ The Haven เขาหลักนะคะก็คือ
ใช่
ใช่
เบอร์โทร
จริงๆ
ค่ะเป็น
นี้เลย
จริงๆ
ไลน์แอด
น้องแมมอยู่ ที จี นี่ ที จี มีทีมทีทีมไตรกีฬานะฮะ
เออมีมีอยู่
ใคร
อ๋อค่ะ
มีอยู่
ใครเป็นทีมไตรกีฬา ทีจี
ใช่
ครับ
ก็ไปซ้อมที่
ค่ะ
น้องแพรได้เลยครับเดอะเฮเว่นสวย
ใช่ The
ใช่
จริง
Haven เขาหลักค่ะ
ครับ
สวยจริง
อยู่
ใคร
ราคา
จังหวัด
สนใจเรื่องมา
ถูก
พังงา
outing ก็ติดต่อได้เลยค่ะได้หมดเลยทุกอย่าง <chuckles>
เออ
เออ
ใครเป็นกัปตันไทยสมายเนี่ยคุณก็บินไปลง
ค่ะ
ไปเที่ยว
<laughs> ใช่
ไปคนอื่นก็ไปได้เหมือนกัน
<chuckles>
อ่าอันนี้คือ
เออ
แล้วก็
attraction ที่ใกล้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้จักเขาหลักจังหวัดพังงานะคะก็จะเลือกจุดจุดสถานที่ท่องเที่ยวเด่นๆมาให้ดูก็คือจะเป็นเกาะซิมิลันนะคะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมเลยค่ะก็คือถ้าเกิดอยู่ในโรงแรมแพเวลากลางวันเวลาน้ำลดลงหน่อยจะเห็นเกาะจากโรงแรมโดยตรงเลยค่ะ
ค่ะ
จะใกล้
อ๋อ
สวยงาม
มาก
แล้วแล้วมีแพ็กเกจ
ใช่ค่ะแล้วก็
เกจไปเที่ยวซิมิลันได้ป่ะครับ
มีค่ะเดี๋ยวเป็นบริษัททัวร์ของเพื่อนเดี๋ยวหนูหาราคาพิเศษให้เลยถ้าเกิดว่าใครต้องการไป
มาเลยครับมี
เฮ้ยครั้งหน้าครั้งหน้ามาใหม่มาเป็นแพ็คเลยนะ
ครั้ง ครั้งหน้าขอขอทัวร์มาด้วยนะครับ
ได้ได้
แค่ตรงนี้ก็ไม่ไหวแล้วอืมค่ะได้
ได้ค่ะแล้วก็ ใช่แล้วก็จะมีเกาะสุรินทร์นะคะซึ่งตอนนี้ก็ popular เหมือนกันซึ่งเกาะสุรินทร์เนี่ยก็จะเป็นจุดที่มีหมู่บ้านของชาวมอร์แกนนะคะเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านแล้วก็จะเป็นจุดดำน้ำที่ที่สวยเหมือนกันอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นจุดที่ popular นะตอนนี้ที่ที่เมื่อปีที่แล้วที่ว่าคนไปเยอะขึ้นนะคะและณตอนนี้ที่เปิดแล้วก็จะเป็นเขาตะปูหรือว่าเจมส์บอนด์ไอแลนด์ที่เขามาถ่ายหนังเรื่องเจมส์บอนด์นะคะก็สามารถเปิดให้บริการได้แล้วส่วนซิมิลันกับสุรินทร์นะคะจะน่าจะเปิดช่วง สิบห้า ตุลานี้เหมือนเหมือนเดิมค่ะแล้วก็จุดชมวิวใหม่ของเราจะเป็นเสม็ดนางชีซึ่งขึ้นไปบนเขานิดนึงอะค่ะก็จะเห็นเกาะแก่งต่างๆในจังหวัดพังงาซึ่งเป็นวิวที่สวยงามแล้วก็จะมีร้านคาเฟ่เล็กๆประมาณนี้ค่ะพี่ก็จะอยู่ในท่ามกลางธรรมธรรมชาติเลย
ค่ะ
เฮ้ยเราเปลี่ยนทริปไหมแมว
ไม่มี nightlife เลยค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวเรา
เราเปลี่ยน
เราเปลี่ยนทริปมาอยู่นี่ไหม
ดีค่ะเอาห้าคืนไปเลย
มาไลฟ์มาไลฟ์ที่พังงาบ้างก็ได้นะคะ
ได้
โอ้โห
ได้ครับเฮ้ยจริงๆอ่ะครั้งที่แล้ว
อ่า
ภูแมนเขาจาก
สนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ
ไป
<chuckles>
ครั้งที่แล้วภูแมนอ่ะเขาไลฟ์จากจากภูเก็ตเลยนะแล้วเขาก็ถ่ายให้ดูเลยนะว่าแบบเฮ้ยตรงเนี้ยวิวเป็นยังไงอย่างนั้นเลยเดี๋ยวคราว
อ๋อ ค่ะค่ะโอ
เดี๋ยวคราวหน้า
หน้าเขา
รอบหน้าครับรอบ
ค่ะ
คราวหน้าคราวหน้าเขาว่ากัน
หน้า
แค่
คือ
เรียนเชิญครับ
วันนี้ที่ให้ก็สุดยอดแล้วค่ะ
คราวนี้เราไลฟ์เย็นไงคราว
อืม
ใช่ครับ
ที่แล้วเราไลฟ์บ่ายโมง
ค่ะ ค่ะ
แล้วภูแมนที่ภูเก็ตอ่ะเขาก็อากาศดีพอดีเขาก็แบบไลฟ์โชว์เลยว่าเนี่ยบรรยากาศเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันสวย
อ๋อ
อืม
แต่แต่รอบนี้ถ้าเรามีบรรยากาศนี่ครับเราจะได้เห็นเป็นพระอาทิตย์ตกดินเลยนะครับ
มากนะ อ่าบรรยากาศ
อ๋อ
อ่า
เออ
นี่คือฮันนีมูน
ใช่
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 ฮันนีมูนเลยนะครับแมม
อ่าแมมครับ
อันนี้นะคะ
แมมครับรีบแคปก่อนเลยนะครับแมม
อะไรเนี่ยทำไมวันนี้เนี่ยกันนะโอ้โปรโมชั่นดีมากเลยค่ะ
โอ้ยเรียนเก่งนะเราเนี่ยเฮ้ยแต่พี่ว่านะโปรโมชั่นของเราอ่ะแรงมากแล้วก็ดีมากนะครับอันนี้คือ
อืม
อ๋ออันนี้คือ on top
นี่ นี่ on top ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คือจากสมมติจาก สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อันนี้คือสามคืน
เนี่ย on top ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือประมาณ สองพัน ไม่ถึง สองพัน
สองพันแปดสิบบาทตอนนั้นนะคะ
โอ้โหถูกว่ะ
ถูกมากครับ
ถูกแล้วเขาก็ให้
ถูกถูกไปแล้ว
ให้อะไรอีกเยอะมากเลยอ่ะ
อ่าเหมือนกินบุฟเฟ่ต์สองมื้อเองครับ
ใช่
จริงถูกมาก
แล้วคุณได้วิว
เออเออจริงจริงต๊อก
จริง
ต๊อกพูดไม่เห็นภาพเลยมันคือบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ต์สองมื้อ
สองสองมื้อคือเป็นบุฟเฟ่ต์กับแฟนสองคนก็คือหมดแล้วนะ
ใช
ใช่ครับ
สองพันนะ
่
เฮ้ยถูกจริงๆถูกจริงๆขึ้นให้อีกทีนะฮะกดไลค์กดแชร์แคปหน้าจอไปเที่ยว
ชอบนวดสปาหกสิบนาทีอย่างเงี้ยโอ้โห
The Haven นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นห้องพักคือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดูในไลฟ์นี้ on top ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
สองพันแปดสิบบาทโดยประมาณบวกๆนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
คือเอ้ยไม่ใช่ห้องเขาเน็ตทุกอย่างมันเน็ตหมดแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
คือมันถูก
ฟรีอาหารเช้าด้วย
คุณดูไลฟ์ไหนไม่ได้ราคานี้
อืม
คุณดูที่นี่ได้ราคานี้
นะคะ
ใช่
ผมบอกเลยว่า
ใช่
เด็ก เอ แบค เราใจมากคือโปรโมชั่นบางทีรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำเอาสนุกป่ะวะ ทำเอามันๆแล้ว เฮ้ยมันมันถูกจริงๆนะครับแล้วที่พักเขาดีด้วยพี่ถามนิดนึงว่าสมมติพี่กดไลค์กดแชร์หรือคนที่สนใจกดไลค์กดแชร์แคปหน้าจอตอนนี้
เออ นะคะ ค่ะ
ซื้อแพ็กเกจไว้มันใช้เมื่อไหร่ครับ
ค่ะ เอ่อหมดเขตวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้ค่ะสามารถแคปแล้วก็ส่งมาได้จนถึงวันที่สิบห้า
แล้วสามารถใช้อืม
ทีนี้ทีนี้ใช้ใช้โควต้าห้องพักนะครับใช้พักได้ถึงถึง
อ๋อ ก็คือตอนนี้นี่จริงๆใช้พักได้ถึงสามสิบเอ็ดตุลาปีหกสี่เลยค่ะแต่ว่าช่วงหนึ่ง หกพฤศจิกาจนถึงช่วงสามสิบเอ็ดมีนาคมอะค่ะจะมี surcharge ประมาณพันบาทอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจได้
โอเคเดี๋ยวขอ ขอ clear cut ตรงนี้นิดนึง
อ่ะ
คือตอนนี้เนี่ยเรา cap แล้วก็ booking ได้จนถึงสิบห้ากรกฎาคมเนาะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเราสามารถเอาส่วนลดของเราเนี่ยไป
ใช่ค่ะ
booking ห้องพักได้จนถึงปีหกสี่
ค่ะ
เดือนอะไรนะ
ใช่ค่ะ
ธันวาใช่ไหม
เอ่อตุลาค่ะ
ตุลา
ตุลาตุลาคม
ตุลาหกสี่ความหมายคืออ่าในช่วงช่วงที่มันเป็น
หกสี่
High Season
ซีซั่นอืม
ค่ะ
อันนี้เราชาร์จเพิ่มใช่ไหม
ชาร์จเพิ่มค่ะจะมีเป็นเป็นรายละเอียดอยู่ค่ะก็คือตั้งแต่สิบหกเอ่อพฤศจิกายนจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมอะค่ะแต่ช่วงสงกรานต์ไม่ surcharge เพิ่มนะคะก็สามารถมาได้
สุดสุด
สุดสุดสุดจริงๆสงกรานต์ไม่ชาร์จเพิ่มแต่
สุดจริงๆแล้ววันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มีการชาร์จเพิ่มไหมครับ
ไม่ชาร์จเพิ่ม ไม่ชาร์จเพิ่มเหมือนกันค่ะ
สุดสัป
อ๋อราคานี้
โอ้โห
ราคานี้
โหดมาก
ค่ะ
เฮ้ยแคปรอเลยแคปรอเลย
แคปแคปรอเลยดีกว่า
แคปรอเลยเดี๋ยวค่อยกันเฮ้ยราคาดีจริง
<laughs> ได้ค่ะ
ราคาดีจริงๆครั้งหน้าก็เดี๋ยวมาไลฟ์สัปดาห์หน้าต่อก็ได้นะอย่างเงี้ยเพราะว่าน้องเขาให้จนถึงแบบสัปดาห์หน้าเลยอ่ะ
ใช่
เออเอ้ยเดี๋ยวนะมันสิบห้ากรกฎาคมก็คือสัปดาห์หน้าเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เออ
วันศุกร์หน้า
ราคาดีมากราคาดีมากแล้วตอนนี้คนไปเริ่มเยอะยังครับอ๋อยังไม่เปิดอีกใช่ไหม
วันอืม
เปิด ยี่สิบสี่ นี้ก็ตอนนี้ก็มีจองมาประมาณนึงแล้วค่ะแต่ว่าคิดว่าคนคงรอเอ่อ โครงการเราไปเที่ยวด้วยกันหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะอาจจะมา last minute เพิ่มขึ้นเพราะว่าโปรโมชั่นนี้ก็ใช้ได้กับโครงการเราเที่ยวด้วยกันของภาครัฐด้วยเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อเดี๋ยวนะมันเป็นยังไงที่มันบอกว่ามันมีส่วนลดให้สามพันใช่ไหม
เอ่อเขาเขาบอกว่าเขาจะมีเอ่อผู้ซื้อจะจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ณตอนจองใช่ไหมคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รัฐจะออกให้ในส่วนต่างอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
คุ้มมาก
แต่ตอน
คุ้ม
เลยอ่ะ
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้เอ่อเหมือนกับคนที่จะซื้อจองห้องพักจะลงทะเบียนได้วันที่
จริง
สิบห้า กรกฎาคมอะค่ะ
ค่ะ
ๆครับ
อืม
สามารถที่จะไปจองห้องพัก
นี่เท่ากับว่าเราแค่ประมาณพันนิดๆเองนะครับ
พูดตรงนะไม่ต้องรอคอรมอหรอกยังเงี้ยอาจจะมีปรับอีกสักพักหนึ่ง
ซื้อไป
เรา
จองแล้วจอง
เลย
เราซื้อ
อีกได้ค่ะ
ซื้อไปเลย
ซื้อไปเลยจบเลย
ขึ้นภาพสวยๆดูอีกทีหนึ่งขึ้นภาพสวยๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ
อย่าลืมนะคะที่
The Haven
เขาหลัก
เขาหลัก
ค่ะ
ภาพสวยๆเลย
จังหวัดอะไรนะครับน้องแมม
คุณอยู่จังหวัดอะไรนะคะ
<laughs>
จังหวัดพังงาค่ะ
ไม่ค่ะเริ่มไม่กล้าเล่นด้วยแล้ว
พังงา
ค่ะ
ฝากอ่ะทิ้งท้ายหน่อยครับฝากอะไรให้นิดนึงสำหรับให้น้องให้น้องแพรฝากนิดนึงว่ารีสอร์ทเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆหนูก็ตื่นเต้นนะเนี่ยก็คือโรงแรมเราก็พยายามทำด้วยใจตั้งแต่แรกแพรก็ทำตั้งแต่ตอนก่อสร้างอะไรเงี้ยค่ะก็สถานการณ์มันตอนนี้มันไม่ค่อยดีแต่ว่าเราคิดว่าเราก็จะสู้ต่อไปแล้วก็หวังว่าทุกคนก็จะสู้ไปกับเราด้วยเหมือนกัน <laughs> แอบ
สู้ครับ
สู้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 เฮ้ยพี่บอกเลยโรงแรมเราไปได้แน่นอนแล้วพี่บอกเลยว่าถ้าคนดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับไลฟ์แชร์ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวพี่ตัดคลิปลง
ค่ะ
YouTube อีกเอาไป boost กันไปเที่ยวกัน
ของดีอยู่แล้วเอาจริงของดีอยู่แล้วไม่ต้อง
ไม่ต้องร้องสู้สู้ สู้สู้
เลย
รับรองเรามาเจอกันต่อในไลฟ์ต่อไปแล้วขอให้เฮงๆขายดีๆครับน้องแพรครับ
เป็นกำลังใจให้พี่แพรนะคะขอให้สู้ๆแล้วก็มั่นใจว่าทุกอย่างเนี่ยต้องดีขึ้นแน่นอน
ใช่
เนาะ
ใช่ครับ
ของเราดี
พวกเราช่วยกันอยู่แล้วเนาะชาวเอแบคเออ
ใช่ใช่ครับโอเคขอบคุณมากครับน้องแพร
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับสู้ๆ
ค่ะ ให้กำลังใจ้
เย
โอ้
สุดๆบางทีก็อินอ่ะเข้าใจไหมคือ
พี่แอบ เออ